ดูเพลินขอเสนอ พอได้เกิดใหม่เป็นองค์ชายลำดับที่เจ็ดก็เพื่อเรียนเวทให้สนุก เป็นเรื่องราวของชนชั้นล่างครับ ระดับไพ่ที่ถูกตีตาจากชนชั้นสูง เรื่องความสามารถจนถูกเข่นฆ่า แม้จะเป็นแบบนั้นแต่จิตสุดท้ายของเขายังอยากเรียนรู้เรื่องเวทให้มากขึ้น จนตัวเองได้มาเกิดใหม่เป็นองค์ชายลำดับที่เจ็ดรอย แห่งอาณาจักรซารูม โดยยศถาและความอิสระของชนชั้นบวกกับพรสวรรค์ที่ติดตัวทำให้องค์ชายรอยได้เรียนรู้เรื่องเวทด้วยตัวเองจนเข้าขั้นบั๊กกันเลยทีเดียว บอกเลยว่าเขานั้นได้ฝ่าฟันอุปสรรคปกปิดความสามารถเพื่อไม่ให้เตะตาและได้เรียนเวทอย่างสมใจ บวกกับอีเวนต์ต่างๆที่เข้ามาทำให้เขาเติบโตพัฒนาเรื่องเวทจนคิดว่าไม่มีใครต่อกรได้ จนช่วงท้ายๆของซีซั่นทำให้รู้ว่าการผจญภัยเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น ตอนแรกที่ผมได้ดูครับผมมีความรู้สึกว่าเจ้าหนูนี่น่าเอ็นดูมากๆครับบวกกับการเผชิญหน้ากับสัตว์ประหลาดที่เป็นตำนาน ผมคิดว่าเอ้ยเจ้าหนูลอยต้องหืดขึ้นคอแน่แต่ไม่ใช่อย่างนั้นเลยครับมันเป็นไปด้วยความสามารถบวกกับพรสวรรค์ของเขาจริงๆ จนท้ายๆของเรื่องครับมีอะไรที่เซอร์ไพรส์ทำให้เรื่องราวสนุกมากยิ่งขึ้นครับดังนั้นใครที่ชอบแนวเวทและเกิดใหม่ครับอย่าลืมไปดูกันนะจ๊ะ